นาย UNEED ภูมิใจเสนอโจนาเฮกตำนานของนักล่าค่าหัวที่มีความสามารถพูดคุยกับซากศพของคนตายได้ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวของเขานั้นก็ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างโลกของมนุษย์และโลกของเหล่าวิญญาณ เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในยุคสงครามกลางเมือง ซึ่งในอเมริกาในตอนนั้นก็ได้แบ่งแยกเป็นฝักเป็นฝ่าย และได้ถูกแบ่งแยกออกจากกัน เป็นฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ ซึ่งทางด้านโจนาเฮกพระเอกของเรื่องนี้ เขาก็เป็นทหารสุดยอดฝีมือของฝ่ายใต้ ไม่ว่าศึกสงครามไหนพระเอกเขาก็ผ่านมาทั้งหมดแล้ว โดยไม่เคยเกรงกลัวใคร แต่ทว่าวันหนึ่ง เขากลับได้สังหารเพื่อนสนิท ซึ่งตัวเขานั้นก็เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของทางด้านนายพลเทิร์นบู และด้วยความโกรธแค้นนี้ จึงทำให้เขาก็เลยบุกไปจับพระเอกที่บ้านพัก ก่อนที่จะทำการจับลูกและเมียของพระเอกพร้อมกับทำการเผาฆ่าปิดจ็อบ จนตายต่อหน้าต่อตาของพระเอก ก่อนที่ทางด้านเทิร์นบูจะเอาเหล็กลนไฟนาบใส่ไปที่ใบหน้าของพระเอก เพื่อให้ตัวของเขานั้นจำฝังใจ ว่าคนที่กล้าคิดลองดีกับนายพลเทิร์นบูนั้น จุดจบของคนคนนั้นมันจะเป็นเช่นไร และหลังที่พระเอกถูกมัดเอาไว้อยู่นานหลายวัน และหลังที่มีกลุ่มชนเผ่าอินเดียนแดงผ่านมา ได้เข้ามาช่วยชีวิตของพระเอก และหนึ่งในนั้นก็มีทางด้านหมอผีของชนเผ่านี้ ที่พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อจะให้พระเอกนั้นมีชีวิตรอด แต่พอพระเอกฟื้นตื่นขึ้น เขากลับพบว่าตัวของเขามันก็ไม่ใช่โจนาเฮกคนเดิมอีกต่อไป ซึ่งทางด้านพระเอกนั้นก็ได้ถูกหมอผีสาปให้มีพลัง ที่สามารถพูดคุยกับซากศพของคนตายได้ แถมตัวของพระเอกในตอนนี้ มันก็ยังมีผู้ฝูงอีกาที่คอยบินตามติดเขา เหมือนกับว่าชีวิตของเขาที่ฟื้นตื่นขึ้นมานั้น มันก็ต้องแลกอะไรบางสิ่ง แต่หลังที่พระเอกพยายามออกตามล่าคนที่ทำการสังหารครอบครัวของเขาจนแทบพลิกแผ่นดินแล้ว แต่ดูเหมือนโชคชะตามันก็จะเล่นตลก เมื่อข่าวที่เขาได้ยินมาว่าทางด้านนายพลเทิร์นบูเขากลับถูกไฟคอกตายในโรงแรมแห่งหนึ่ง แต่ทว่าถึงแม้ว่าเทิร์นบูเขาจะตายจากไปแล้ว แต่ความแค้นของพระเอกมันก็ยังคงอยู่ จึงทำให้เขาตัดสินใจที่เดินอีกเส้นทางหนึ่ง กลายเป็นนักล่าค่าหัวสุดยอดฝีมือ ที่คอยออกตามไล่ล่าพวกโจรชั่ว และภาพก็ตัดมาที่หลายปีต่อมาท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุทางด้านพระเอกเขาก็ได้ลากโจรชั่วสามคนที่เข้ามารับเงินค่าหัวภายในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในเท็กซัสแต่พอพระเอกมาถึงกลับพบว่าทางด้านในอำเภอของเมืองเล็กๆเมืองนี้เขากลับเล่นตุกติกซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าตอนนี้ค่าหัวของพระเอกนั้นมันก็พุ่งสูงถึงห้าร้อยเหรียญจึงทำให้พวกลูกกระจอกที่ทำงานเหมือนกับพระเอกต่างก็เลยอยากจับตัวของพระเอกนั้นนำไปส่งให้กับทางการแต่ด้วยความโหดของพระเอกทันใดนั้นเขาก็ชักปืนที่ซ่อนเอาไว้ออกมาก่อนที่ทำการยิงจัดหนักชุดใหญ่ให้กับทางด้านในอำเภอที่คิดมิซื่อกับพวกนักล่าค่าหัวลูกกระจอกพวกนี้จนพวกเขานั้นก็ตายเกลี้ยงไม่มีเหลือพร้อมกับทำการเผาที่ว่าการอำเภอนี้ให้มันไหม้กลายเป็นจุนและภาพก็ตัดกลับมาที่ขบวนรถไฟขบวนหนึ่งที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วซึ่งทันใดนั้นมันก็ได้มีกลุ่มโจรที่ควบขี่ม้ามาพร้อมกับทำการดักปล้นและทำการระเบิดขบวนรถไฟคันนี้ซะ ก่อนที่พวกมันจะเอาอาวุธทุกอย่างที่ถูกซ่อนเก็บไว้ในขบวนรถไฟนี้หนีหายตัวไปอย่างปริศนาและพอข่าวนี้รู้ไปถึงหูของประธานาธิบดี และพอเขารู้ว่าฝีมือการดักปล้นอาวุธในครั้งนี้มันก็เป็นฝีมือของนายพลเทิร์นบูที่ใครหลายคนต่างก็เชื่อว่าเขาก็ได้ตายไปแล้วและเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองคนหนึ่งเขาก็ยังได้พูดบอกอีกว่าการตายของเทิร์นบูนั้นมันก็ถูกจัดฉากขึ้นและตอนนี้เขาก็กำลังคิดที่สร้างอาวุธทำลายล้างและคิดจะขึ้นเป็นใหญ่และมีอำนาจในประเทศนี้ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นจึงทำให้ทางด้านประธานาธิบดีเขาก็เลยออกคำสั่งให้ไปตามหาตัวพระเอกเพราะมันก็มีแต่โจนาเฮกคนเดียวเท่านั้นที่สามารถต่อกรกับเทิร์นบูได้และภาพก็ตัดกลับมาที่คุณโสที่สวยที่สุดในย่านนี้ซึ่งทางด้านไลล่าหลังจากที่เธอทำการรับแขกเสร็จพอแขกคนนี้เขาติดใจในท่วงท่าที่เร่าร้อนของไลล่าเขาก็เลยพูดบอกกับไลล่าไปว่าฉันจะยอมทิ้งลูกทิ้งเมียเพื่อมาดูแลเธอ เพราะฉันก็ไม่อยากให้เธอนั้นไปรับงานเอ็นกับชายหน้าไหนอีกซึ่งพอได้ยินแบบนี้ไลล่าเธอก็เลยพูดตอบกลับลุงตันหากับคนนี้ไป ว่าฉันก็ไม่ยอมเป็นเมียน้อยของใครทั้งนั้นและฉันก็เกลียดการเป็นเจ้าข้อเจ้าของ และถ้าหากพรุ่งนี้คุณอยากจะเปิดศึกจุกเด็กกับฉันอีกคุณก็แค่เดินเข้ามาจ่ายเงินให้กับฉันมันก็ง่ายๆแค่นั้นล่ะและหลังที่ชายคนนี้กลับออกไปจากห้องเชือดแล้วเพียงเวลาไม่ถึงอึดใจมันก็มีแขกคนต่อไปที่เขาเรียกไลล่าเพื่อหวังให้เธอนั้นเปิดประตูแต่ทว่าชายคนนี้เขากลับเป็นพระเอกซึ่งทันทีที่ไลล่าเห็นเธอก็ถึงกับอมยิ้มเพราะมันก็ดูเหมือนกับว่าเธอเองก็จะแอบหลงรักพระเอกอยู่แล้วเธอก็เลยงดรับแขกพร้อมกับทำการจัดหนักให้กับพระเอกจนเขาก็สากระจายตลอดช่วงเวลาค่ำคืนนี้ พอเช้าวันต่อมาไลล่าเธอก็ยังพูดอ้อนพระเอกอีกว่าให้พาตัวของเธอติดไปกับเขาด้วยเธอก็จะยอมติดตามพระเอกไปทุกๆที่แต่พระเอกก็พูดตอบกลับเธอไป ว่าคุณก็ไปอยู่กับผมไม่ได้หรอกเพราะทุกที่ที่อยู่ใกล้ตัวผมทุกคนก็ตายหมดแล้วและผมเองก็ไม่อยากต้องเห็นคุณต้องมาตายไปอีกคนหนึ่งแต่ทว่าระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นทางด้านกองกำลังทหารของประธานาธิบดีพวกเขาก็บุกเข้ามาก่อนที่จะพูดบอกกับพระเอกไปว่าประเทศของเราก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณซึ่งก็แน่นอนล่ะที่พระเอกเขาจะไม่คิดเข้าไปเกี่ยวยุ่งกับเรื่องของการเมืองหรือเรื่องของทหารอีกตลอดชีวิตแต่ทันทีที่เขาได้ยินชื่อของนายพลเทิร์นบูแค้นเก่าของเขาที่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ตายเขาก็ไม่รอช้ารีบตบปากรับคำยอมรับงานนี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่คนนี้จะพาพระเอกไปพบกับลูกน้องเทิร์นบูคนหนึ่งที่ตายระหว่างการสอบสวนจึงทำให้เขาก็เลยได้ใช้ความสามารถของเขาในการพูดคุยกับศพ และหลังที่พระเอกทำการปลุกลูกน้องเทิร์นบูขึ้นมาพร้อมกับพูดขู่เขาว่าหากฉันขังวิญญาณของแกไว้บนโลกนี้วิญญาณของแกมันก็จะมอดไหม้พอได้ยินแบบนี้วิญญาณของลูกน้องเทิร์นบูมันก็ยอมพูดชื่อของชายคนหนึ่งให้พระเอกนั้นออกตามหา จึงทำให้พระเอกก็ตัดสินใจที่ขี่ม้าลงใต้ เพื่อไปหาชายคนดังกล่าวที่ชื่อว่าโรยัลสโลคัมส่วนตอนนี้ทางด้านเทิร์นบู เขาก็ใช้เส้นสายที่เป็นคนในทำเนียบขาวที่คอยทำงานเป็นสายข่าวให้กับเขาจนตอนนี้เขาก็ได้รู้ถึงที่ซ่อนแล้วว่าสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นอาวุธทำลายล้างมันได้ถูกซ่อนเก็บเอาไว้ที่ไหน จนท้ายที่สุดแล้วทางด้านเทิร์นบูก็ยังสั่งให้ลูกน้องของเขาบุกเข้าไปปล้นเอาของที่เขานั้นต้องการออกมาซึ่งวัตถุชิ้นนี้ดูแวบแรกก็นึกว่าลูกดราก้อนบอลยังไงอย่างนั้นเพราะด้วยสีที่แวววาวเปล่งประกายของมันนั้นมันก็ชวนหลงไหลยิ่งนักและหลังที่พระเอกเดินทางมาจนถึงสนามประลองของทางด้านโรยัลสโลคัมแต่ทางด้านผู้พันสโลคัมกลับพูดบอกกับพระเอกนั้นไปถามที่กบดานของทางด้านเทิร์นบูกับลูกชายของเขาที่ชื่อว่าเจฟเพื่อนเก่าที่พระเอกนั้นเคยฆ่าไป ซึ่งตอนนี้เจฟเขาก็นอนตายคุยอยู่กับรากมะม่วงซึ่งเขานั่นแหละที่น่าจะรู้ดีที่สุดว่าแหล่งกบดานที่พ่อของเขาใช้ซ่อนตัวนั้นมันอยู่ที่ไหน และหลังที่พระเอกเดินทางมาที่หลุมฝังศพที่ฝังร่างของเพื่อนสนิทของเขาเอาไว้ และหลังที่เขาปลุกเจฟขึ้นมาจากหลุมพระเอกก็พูดบอกถึงสาเหตุที่เจฟก็ไม่เคยรู้ในตอนนั้นว่าทำไมเขาถึงต้องได้ฆ่าเพื่อนสนิทอย่างเจฟซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนนั้นทางด้านเทิร์นบูพ่อของนายเขาก็มีคำสั่งให้ทำการเผาโรงพยาบาลที่มันก็เต็มไปด้วยผู้บริสุทธิ์ทิ้งแถมตอนนี้เขาก็ต้องการใช้อาวุธทำลายล้างพร้อมกับกำลังวางแผนที่ทำการฆ่าปิดจ็อบผู้บริสุทธิ์อีกจำนวนมาก จึงทำให้ท้ายที่สุดแล้วเจฟเขาก็ต้องยอมบอกที่กบดานของพ่อ ว่าพ่อของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ที่ป้อมรีเซอร์เล็กชันและก่อนที่พวกเขาจะแยกจากกันเจฟก็พูดบอกอีกว่าหวังว่าครั้งนี้แกกับพ่อของฉันก็จะทำการสะสางและเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันจบสักทีนะ และทันทีที่พระเอกเดินมาตามคำพูดบอกของเจฟ และพอเขามาถึงเขาก็พบกับแผนผังการสร้างอาวุธทำลายล้างจึงทำให้ครั้งนี้พระเอกก็ตัดสินใจที่เปิดฉากยิงถล่มลูกน้องของเทิร์นบูแต่ทว่าเนื่องจากลูกน้องเทิร์นบูนั้นพวกเขาก็มีจำนวนเยอะมากเกินไป จึงทำให้ท้ายที่สุดพระเอกก็ถูกลอบยิงจากทางด้านหลังจนตัวเขานั้นก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดแต่เขาก็ใช้ความมืดทำการขี่ควบม้าหนีหายออกไป และภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาทางด้านเทิร์นบูเขาก็รู้ดีว่าคนอึดตายยากอย่างพระเอกนั้นเขาก็ยังคงมีชีวิตรอดอยู่เป็นแน่ก่อนที่เขาจะทำการวางแผนเพื่อทำการจับกุมตัวคนสนิทของพระเอกเพื่อให้พระเอกนั้นมาติดกับและทำการฆ่าปิดจ็อบพระเอกทิ้งซะจึงทำให้ทางด้านลูกน้องเทิร์นบูก็เลยไปรีบจับตัวของไลล่าแฟนสาวของพระเอกมาส่วนตอนนี้หลังที่เทิร์นบูได้เอาอาวุธทำลายล้างออกมาทำการทดลองยิงใส่ไปที่เมืองเล็กๆเมืองหนึ่งซึ่งอำนาจการทำลายล้างของอาวุธชิ้นนี้มันก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะทำให้เมืองเล็กๆเมืองนี้หายวับไปกับตาและพอข่าวของการฆ่าผู้บริสุทธิ์มากถึงสามร้อยยี่สิบสี่รายได้รู้ไปถึงหูของประธานาธิบดีแล้วแถมตอนนี้พวกเขาก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป้าหมายต่อไปที่เทิร์นบูจะโจมตีนั้นมันคือที่ไหนกันแน่ส่วนตอนนี้หลังที่พระเอกหนีรอดออกมาได้และหลังที่กลุ่มพวกชาวอินเดียแดงเข้ามาพบร่างของพระเอกที่กำลังนอนหมดสติอยู่ที่กลางป่าพวกเขาก็เลยลากพระเอกกลับไปทำการรักษาอีกรอบหนึ่ง และครั้งนี้พอพระเอกฟื้นตื่นขึ้นมาเขาก็ถึงร้องตะโกนเรียกชื่อของเทิร์นบูด้วยความโกรธแค้น ก่อนที่เขาจะรีบขี่ม้าเอาเรื่องที่เขารู้มาไปพูดบอกเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองว่าเทิร์นบูก็กำลังสั่งให้ลูกน้องของเขาขนอาวุธขึ้นเรือเพื่อไปทำการโจมตีผู้บริสุทธิ์ต่อพร้อมกับทำการขอกำลังเสริมกับพวกเขาและหลังที่พระเอกทำการตะลุยเดี่ยวจนขึ้นมาที่ด้านบนเรือของเทิร์นบูได้สำเร็จแล้วแต่พอเขาเห็นว่าไลล่าคุณโสสาวสวยของเขาเธอก็ถูกเทิร์นบูจับตัวมาเพื่อหวังจะใช้เธอมาทำการต่อรองกับเขาจึงทำให้พระเอกนั้นก็เลยต้องยอมทิ้งอาวุธก่อนที่พวกเขานั้นจะถูกจับมามัดจึงทำให้พระเอกก็เลยพูดถามกับไลล่าไป ว่าปืนที่เธอชอบซ่อนเอาไว้ในเต้าของเธอนั้นตอนนี้มันยังอยู่ที่เดิมไหมแต่ในขณะที่พวกเขาก็กำลังพูดถามถึงปืนกันอยู่นั้นทางด้านไลล่าเธอก็กลับหลุดจากกุญแจมือและรีบมาช่วยพระเอกก่อนที่พวกเขาจะทำการขโมยอาวุธและยิงถล่มลูกน้องเทิร์นบู และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็รีบเข้ามาพร้อมกับทำลายกลไกของเครื่องยิงมหาปลัยนี้จนท้ายที่สุดแล้วมันก็เกิดขัดข้องและด้วยความแรงของระเบิดนี้มันก็เลยทำให้เทิร์นบูกับลูกน้องของเขาต่างก็ต้องตายไปในเรือลำนี้และหลังที่พระเอกพาไลล่ากระโดดลงมาในน้ำและหนีรอดตายออกมาได้อย่างหวุดหวิด และหลังที่พวกมหาโจรอย่างทางด้านเทิร์นบูต่างก็ได้สิ้นชื่อและตายจากไปทางด้านประธานาธิบดีเขาก็เลยจะให้เงินรางวัลกับพระเอกก้อนโต พร้อมกันได้เสนอตำแหน่งนายอำเภอเมืองเมืองหนึ่งให้กับพระเอกไปแต่ทว่าทางด้านพระเอกเขาก็เลือกปฏิเสธและก้าวเท้าเดินออกมาเพื่อเตรียมตัวจะออกเดินทางกับทางด้านคุณโสสุดสวยอย่างทางด้านไลล่าในการบุกตะลุยกับพวกคนชั่วในโลกที่กว้างใหญ่นี้ต่อไป และเรื่องราวของโจนาเฮกก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังแนวนี้ก็อย่าลืมกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ